ไม่เขานั่งในเรือ
จำได้ที่เขาอยู่ในเรือ
เออ
ชื่อ
นี่ ตู้เย็น
เย็น
เขาบอกว่าหนูพกหัวเหมือนปูเย็น
กูนั่งนึกอยู่ไม่เหมือนใครเหมือนตู้เย็นนี่
แล้วนุ่นทำนุ่นก็เหมือน ทุกคนมัน เขาบอกว่าผมโพกหัวแล้วเหมือนปูเย็น นั่งอยู่ในเรือเหมือนปะ รอปะ
ไม่พิมพ์ว่าเจบ้านโป่ง ใช้ชีวิตในเรือเรือที่มันเป็นหมุน ตามไปเอง
เมา
เรือเก่ง
เอออยู่ในคลองลอยอยู่ในคลองเย็นอยู่ในคลองนะ
อ๋อรู้
ไม่อยู่ดิไอเนี่ยเขาจำอะไรแปลก
นุ่นไปปะล่ะ นุ่นไปเขาก็ไป ผมไม่รู้เลย เนี่ยนุ่น นุ่น
กลับมาผมลงก่อนแล้วก็ถึงจะให้ของเซ็ต
ปูเย็นอายุยืน
มีมีมี ไม่เขานั่งในเรือ
ๆจำได้ที่เขาอยู่ในเรือ
ที่เป็นผู้ไง
ชื่อ
นี่ ตู้เย็น
เย็น
เขาบอกว่าหนูพกหัวเหมือนปูเย็น
กูนั่งนึกอยู่ไม่เหมือนใครเหมือนตู้เย็นนี่
แล้วนุ่นทำนุ่นก็เหมือน ทุกคนมัน เขาบอกว่าผมโพกหัวแล้วเหมือนปูเย็น นั่งอยู่ในเรือเหมือนปะ รอปะ
ไม่พิมพ์ว่าเจบ้านโป่ง ใช้ชีวิตในเรือเรือที่มันเป็นหมุน ตามไปเอง
เมา
เรือเก่ง
เอออยู่ในคลองลอยอยู่ในคลองเย็นอยู่ในคลองนะ
อ๋อรู้
ไม่อยู่ดิไอเนี่ยเขาจำอะไรแปลก
นุ่นไปปะล่ะ นุ่นไปเขาก็ไป ผมไม่รู้เลย เนี่ยนุ่น นุ่น
กลับมาผมลงก่อนแล้วก็ถึงจะให้ของเซ็ต
ปูเย็นอายุยืน
มีมีมี ไม่เขานั่งในเรือ
ๆจำได้ที่เขาอยู่ในเรือ
ที่เป็นผู้ไง
ชื่อ
นี่ ตู้เย็น
เย็น
เขาบอกว่าหนูพกหัวเหมือนปูเย็น
กูนั่งนึกอยู่ไม่เหมือนใครเหมือนตู้เย็นนี่
แล้วนุ่นทำนุ่นก็เหมือน ทุกคนมัน เขาบอกว่าผมโพกหัวแล้วเหมือนปูเย็น นั่งอยู่ในเรือเหมือนปะ รอบอ่ะ
ใช่พิมพ์ว่าเจนบ้านโก้ ใช้ชีวิตในเรือดิเรือที่มันเป็นหมุน รางไปเอง
เรือเก่ง
เมา
เรือเก่ง
เอออยู่ในคลองลอยอยู่ในคลองเย็นก็อยู่ในคลองเหมือนกัน
ใต้สะพาน
อ๋อรู้
ไม่อยู่ดิ
นุ่นไปปะล่ะ นุ่นไปเขาก็ไป ผมไม่รู้เลย เนี่ยนุ่น นุ่น
กลับมาผมลงก่อนแล้วก็ถึงจะให้เขาเซ็ต
ตู้เย็นอายุยืน
มีมีมี